ยัง 997อยู่
ค่ะ
99
วะ
ค่ะแม่ครู่รุดปาก97 เนาะค่ะ
997 แม่นหอปูตานะคะ 997เข้าเก่าไว้น้ำเด่นเนาะค่ะ997แล้วก็999เนาะค่ะค่ะอันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ907นะคะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์นะคะเลขรถแดกปูก็2071นะคะ2071บักเบนเพิ่นก็คือ19นะคะ19เป็นสิริมงคลนะคะอันนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตา
ค่ะ
สิ้นชะตาวาสนาของเฮานะคะเฮาเฮ็ดบุญมาเท่าใดสะสมสร้างบุญใดเท่าใดนะคะก็แล้วแต่เฮาสิเบิกบุญได้สำหรับมื้อนี้อาแม่ครูก็สิรำบวงสรวง ปู่นะคะรำบวงสรวงเพื่อ FC สุผู้สุคนที่ได้ร่วมบุญนำแม่ครูขอให้อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะก่อนแรกก็คือรำไหว้องค์ปู่พญานาคก่อนเนาะค่ะปู่อนันตนาคราชแล้วก็ต่อมาก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็วอนปู่ขอหวยขอพรวอนปู่สี่ผลงานก่อนล่ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ บัดนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่อนันตนาคราช
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เบิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีใครหู
โอ้คือสลาดแท้
มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลเสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง สวัสดีค่ะ ท่านใดเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจทางช่องเนาะค่ะท่านผู้ชม
แค่แตงโมแตงโมปิดไฟก่อนก็ได้
เอาเด้อคันว่าโยตอง
ค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะแม่ครูมาถวายยาปู่ทอง
โยตองไว้ของปู่แหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านบึงแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้ดี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิงฟอ
พูดหัวเด้อมันเป็นไวไฟบ่แม่เปิด
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังอึงบารมี
ของใคร
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ด
ของแม่ ไม่ล่ะ มีอยู่
ี
ใกล้
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ตัวหนังสือมันหน่อย
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อน
คือเป็นสีดำ ตัวหนังสือมันนะตัวคอมเมนต์ มันก็เป็นสีขาว
จังฟ้อนอยู่ย้อนก่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแ
แฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังเพิ่งก่อน
ใช่กับสีขาวบ่
ค่ะสวัสดีค่ะช่วงค่ำๆแลงๆค่ะแม่ครูก็ได้มา ทำพิธีรำถวายขอโชคขอพรค่ะเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อวันที่ 31แล้วเนาะค่ะมื้อโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ พิธีรำถวายบวงสรวงนะครับเด้อก่อนมื้อหวยออกครับตามที่จริงมื้อนี้จะเป็นมื้อผ้าป่า
ค่ะ FC เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็สาธุไปนำกันเนาะค่ะขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เลขที่
ครับแต่ว่ามันจ่อใกล้กับบุญครับผม ครับแม่ครูก็เลย
ปู่ตาประทานโชคให้ให้โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆเนาะค่ะ
ลงผ้าป่าก็ เขาใส่กับบุญกฐินพอดีนะครับเนาะครับผม มื้อนี้ก็มีแต่รำถวายครับ ขอโชคขอลาภขอโชคขอพร จากองค์ปู่ครับ
ผ่านไปนะคะ วันนี้เป็นการล่ำบวงสรวงปู่ เวสสุวรรณนะคะปู่เวสสุวรรณเป็น ก่อนล่ำก่อนที่สองที่แม่ครู่ได้แต่งเรียบเรียงขึ้นมานะคะที่เป็นล่ำบ่ายปู่อนันตะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะวอนปู่ขอหวยขอพรวอนปู่นะคะ มีสุดใหม่สุดเก่า ค่ะ
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทวนไทยเหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ
ถวายองค์ปู่เวสสุวรรณเด้อครับเด้อ รำขอโชคขอพรองค์ปู่
เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันใต้ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมือง หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเกิน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ขาว
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใด ท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้องค์เทพไทยทั้งหลาย บูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์พรไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโนเจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกนี้ ให้ลูกหลานมั่งมี ประทานทรัพย์สินหรือเงินตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชา เทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาดอกไทยไทย แม่ครูขอกราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิ่ง แม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้า แม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโนเจ้าเอ๋ย
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ายังบ่ได้แห่ต้นผ้าป่านะคะ จะแห่หลังหวยออกค่ะ ก็คือวันที่ 5 นะคะ
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วย
ไลฟ์สด
บันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้าง
จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุน ลูกหลานทั่วแดน บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาดอกไทยไต แม่ครูขอกราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่พึ่ง แม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้า แม่นอยู่ทั้งบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเด้อเจ้า ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรพระเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับก่อนจะมา แม่ครูจะมารำถวายเนาะค่ะ ปู่ตาก็ให้แนวทาง
ค่ะ ขอให้สำเร็จสิ่งที่แม่ครูขอเนาะค่ะ พอได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ ทางวัดวาอาราม วันที่ 4 อย่าลืมเด้อค่ะเด้อค่ะ กองกฐินตั้งอยู่บ้านแม่ครูค่ะ ค่ะ วันที่ 4 ตักบาตรตอนเช้า และวันที่ 5 ไปทอดที่วัดป่าสาสนุบลวราราม พร้อมกับวัดป่าบ้านมืด มื้อเดียวกันนะคะ เอามาร่วมบุญได้นะคะ เอาวันนี้วอนปู่ขอหวยต่อเด้อค่ะ วอนปู่ขอหวย พร้อมกับขอพรวอนปู่ สอง สาม สี่ ก่อนลำนะคะ ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า
ครับวอนปู่ขอหวยนะครับเนาะ
ทุกข์บ่มีหลังคา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ
พอได้สนพอได้อยู
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเด้อค่ะท่านผู้ชม
่ ลูกมาขอ
ค่ะสำหรับท่านใดที่
วอนปู กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน
อยากได้แนวทาง อาหารมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูก็ได้ขี่รถ่ เบนซ์มานะคะไอ้รถที่ก้านยาวค่ะท่านผู้ชมป้ายก็คือ 8670 ค่ะ
สาธุ สาธุเด้ อ หัวสิมาให้ผู้บ่แจ้งแจ้ง
รถที่ก้านยาวเนาะค่ะ
ให้แจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบา
ไปตัดเลนท่านผู้ชม สำหรับแนวทางอาหารมื้อนี้เนาะค่ะ
ล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว วอนปู่ขอหวยนะคะ สาธุเด้อปู่เอ้ยให้ออกตัวที่ขอได้เด้อ790ก็ได้เนาะ มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอต้นขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแม่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอพระเจ้าให้นำคุ้มรักษาใต้ลุงฟ้าคนกะลดอกตายลูกที่ร่ำถวายให้ถูกหวยเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอพระเจ้ามาวอนไหวลูกแง่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสั่งหอนกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง
ไปแม่ซ่องแล้ว ไปแล้วซ่องแล้ว
เพิ่นสิหลง
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
เอาอยู่ข้างหน้า
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายไวๆ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกัน สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมี ลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงห้อง ต่อพระองค์ลงห้อง
เลขไปตื่นรถยายกิจ เลขฝัน
วอนผู้ขอหวยนะคะ อ้าว หวยเลขหวยให้ถูกเด้อ 097790 นะคะ 097 หรือว่า 790 บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาซอยลูกซอยหลาน บันดาลโชคลาภนะคะ ผ่านไปสาม